วิถีของพี่ๆอนุบาล โรงเรียนบ้านกล้วยจอหอ จังหวัดนครราชสีมา เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ปรนนิบัติสถานที่ เพื่อฝึกฝนการเป็นผู้รัก เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกา เริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความหมาย นอบน้อมและเคารพต่อสิ่งต่างๆ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมจิตศึกษาในช่วงที่หนึ่ง การฝึกฝน เพื่อฝึกสติการใคร่ครวญ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา น้อมในกาย รับประทานอาหารว่าง เพื่อการดื่มกินอย่างมีสติและเคารพในกาย เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที บูรณาการ พี บี แอล Play-Based Learning การเชื่อมตนเอง โลก และสรรพสิ่ง ผ่านการเล่นและการลงมือทำ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา น้อมในกาย การรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อการดื่มกินอย่างมีสติและเคารพในกาย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา กิจกรรมสำรวจความพร้อมของกาย เพื่อเตรียมความพร้อมของกาย และเคารพในกายที่แตกต่าง เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมจิตศึกษา ในช่วงที่สอง พักผ่อนอย่างสมบูรณ์ เพื่อสั่งสมพลังงานสมอง จัดเรียงประสบการณ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา กายและตระหนักรู้ในตน ร่วมกันทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ตลอดวัน มอบหมายภาระงาน และดื่มนมอย่างรู้ตัวด้วยความขอบคุณ และเวลา สิบห้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมจัดกายจัดใจ เป็นกิจกรรมจิตศึกษาในช่วงที่สาม การเก็บกระเป๋า จัดระเบียบสิ่งของ รู้ลำดับขั้นของการเก็บ และการรับรู้สิ่งของนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือวิถีของพี่ๆชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านกล้วยจอหอ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ